โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับโอเคครับก็วันนี้ครับ Minecraft Pocket Edition นะครับ 1.0.5 นะครับก็ได้อัปเดตกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วเนาะซึ่งอันนี้เป็นแบบตัวเต็มของจริงเสียงจริงแท้จริงเลยนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นที่บอกว่ามีตัวเต็มอะไรแบบนี้ซึ่งมันอาจจะเป็นตัวทดลองก็ได้ครับเพราะว่าถ้าใครซื้อ Minecraft แล้วอ่ะสมมติ อะไรถ้าแบบอยากโหลดตัวเต็มแบบครั้งก่อนๆใช่ไหมล่ะแบบตัวเต็มอะไรที่เขาบอกว่า 1.0.5 ตัวเต็มอ่ะแบบ ก่อนหน้านี้อ่ะนั่นแหละมันต้องแบบเข้าร่วมเป็นนักพัฒนาก่อนเป็นผู้ร่วมพัฒนาแบบเป็นแบบผู้ร่วมทดลองแล้วมันจะถึงสามารถโหลดได้ซึ่งแสดงว่าอันนั้นนะครับเป็นตัวเบต้าแต่ว่าอันนี้ไม่ต้องเข้าร่วมก็สามารถโหลดได้นะครับโอเคก็แสดงว่าอันนี้เป็นตัวเต็มเสียงจริงแท้จริงแน่นอนนะครับโอเคก็ซึ่งช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้แบบรีวิวเลยเนาะตั้งแต่1จุดอะไรไม่รู้ครับซึ่ง 1.0.4 เดี๋ยวผมก็บอกเลยว่ามันมีอะไรเพิ่มเข้ามาเนาะมันก็หลักๆเลยนะมันก็แบบรู้สึกว่าเพิ่มอะไรแลกของกับชาวบ้านใช่ป่ะ เพิ่มแลกของกับชาวบ้านแล้วก็ตอนนี้ 1.0.5 นะครับก็เพิ่มของอีกแล้วนะครับซึ่งอย่างแรกครับที่เพิ่มนะครับก็เป็น skin pack นะครับPower Ranger นะครับอ้าวไปนึง นะครับเพิ่ม skin pack Power Ranger นะครับนี่ก็เป็นแบบซูเปอร์แมนฮีโร่ต่างๆนะครับแล้วก็ Stranger อ่านว่าอะไรวะเนี่ยชิบหายละก็ มันเพิ่มมาตอนไหนอ่ะเห็นว่า new ทำไมมันแบบคุ้นๆอย่างเลย skin พวกนี้ ผมไม่แน่ใจนะครับโอเคก็น่าจะเพิ่ม skin pack เพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็ตั้งค่านะครับ น่าจะเพิ่มนี่ storage เพิ่มเข้ามาป่ะเนี่ยแบบจัดการที่จัดเก็บอะไรประมาณนี้ครับนะครับแบบนี้ delete อะไรแบบนี้ลบทีเดียวได้อะไรแบบนี้ครับโอเคก็เซิร์ฟนะครับก็ช่วงนี้อาจจะยังไม่ค่อยมีเซิร์ฟไหนรองรับ 1.0.5 นะครับแต่ว่า เซิร์ฟผมรองรับนะครับก็เพิ่งอัปเดตเมื่อคืนนี้ครับอดหลับอดนอนกันอัปเดตกันเลย <laughs> เข้ามาเล่นกันหน่อยนะ <laughs> โอเคครับเซิร์ฟผมนะครับก็จะรองรับเฉพาะ 1.0.5 เท่านั้นนะครับ 1.3.4 จุดอะไรอะไม่รองรับนะครับต้อง 1.0.5 ตัวเต็มที่เพิ่งอัปเดตเมื่อคืนนี้เท่านั้นนะครับตัวเต็มก่อนหน้านี้ไม่สามารถเข้าได้นะครับโอเคห้ามเข้านะครับเอ้ย ต้องใช้ตัวเต็มที่อัปเดตเมื่อคืนนี้เข้าเท่านั้นนะครับโอเคถึงจะสามารถเข้าได้ครับแล้วก็สำหรับ VIP นะครับที่ บอกว่า VP หายใช่ไหมล่ะสามารถทับนะครับ อัปเดต rank ได้นะครับ อัปเดต RANK นะครับ อัปเดต rank ที่หายละกดผิด ตืดตืด NK โอเค เอาอัปเดต rank อ๋อลืม ANK นะครับ อัปเดต rank ได้ครับ นี่ อัปเดต rank ครับ ก็จะได้ยศคืนนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมเคยขอคืนก่อนหน้านี้แล้วเลยก็นั้นนะครับทำไมมันไม่อ่านกันวะเนี่ย ถามว่ายศนงยศหายกัน อ่านนี้สิเนี่ย บอกว่าอัปเดต rank ได้ยศคืน โอเค ก็ประมาณนี้ครับ เพราะว่าผม rewrite plugin ใหม่เลยก็แบบแบบรีเขียนใหม่อะไรประมาณนี้ครับ เลยทำจำเป็นต้องรีข้อมูลเลยผมก็เหลือพวกข้อมูลยศไว้เอาไว้แบบให้มากด อัปเดต rank กันเอาเองนะครับ โอเคนี่ ผมเพิ่มมาก็นี่ครับพวก top kill top death อะไรแบบนี้ครับนี่ อันนี้ก็เป็นแบบ อัตราการชนะว่าใครแบบชนะเยอะสุดอะไรประมาณนี้ครับอันนี้ก็ stat ของตัวเองนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับแล้วก็ 1.0.5 นะครับ นี่มันก็เพิ่มพวกแพ็กเกจต่างๆ พวกโปรโตคอลอะไรแบบนี้แบบนึงครับ พวกแบบยังไงล่ะนี่ครับ นี่มันจะเพิ่มหนังสือตัวหนังสือกลางจอเพิ่มเข้ามานะครับ นี่ Welcome to Home Zone 1 นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็จะมีประมาณนี้ที่หายเน็ตเอกากหรือปะเนี่ย อ๋อ โอเค ได้อยู่ โอเคครับ ก็จะมีประมาณนี้ PVP ก็เปลี่ยนใหม่เนาะ เนี่ยมันชอบบั๊กเนี่ย ส่งอันนี้ผิดอีกอะ PVP disable เฉยเลย โอเคครับ ก็นี่ครับ เป็น PVP zone นะครับ อันนี้ก็จะตีกันไม่ได้ ปุ๊บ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 โอ้โห เสียงมันกันเลย ตีไม่ได้ครับ ต้องลงมาข้างล่างนะครับ ถึงจะตีได้ ใช่ปะ ใช่ไหมอ่ะ ลองลงมาดี ลงมาหน่อยครับ เอ้า ลงไม่ได้เหรอ โอเค ก็จะมีประมาณนี้ครับ แล้วก็ของก็รู้สึกว่า 1.0.5 นะครับ จะเพิ่ม Command Block มาใช่ปะ ต้องดูครับ Command Block Command Block Command ประมาณนี้นะครับ Command Block มันเกี่ยว รู้สึกว่าผมก็ยังใช้ไม่ค่อยเป็นนะ Command Block เนี่ย รู้สึกว่ามันแบบ คอนเซปต์มันก็คงแบบไฟฟ้าผ่านแบบบล็อกก็ทำงานอะไรแบบนี้เปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวมันเกี่ยวกับไฟฟ้าเหรอ อันนี้ปะ Command Block Command Block เอ้าไม่มีเหรอ อ๋อ รู้สึกว่า Command Block มันต้องใช้แบบคำสั่ง give มาใช่ป่ะ ต้องใช้แบบพวกคำสั่ง ป่ะ ใช่ป่ะ give C O M M A N D B L ชื่อนี้ป่ะว่า Command Block เนี่ย นี่ไง มี เฮ้ย เอาว่ะ มีครับ มีอยู่ในรายชื่อ ใช่ไหม อ้าว เป็น game mode นี้อยู่ <laughs> โอเค ก็รู้สึกว่าน่าจะมีนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยน game mode ก่อนก็ได้ game mode 0 โอเค นี่ไอ้ยาโอ้ว่ามีด้วย ใช้ยังไงล่ะทีนี้ เอ้าวางไม่ได้เหรอ วางไงอะ เฮ้ย วางไงอะ โอเคครับก็อ่ะตอนนี้ผมอาจจะยังใช้ไม่เป็น เดี๋ยวผมถ้าแบบใช้เป็นแล้วใช้คล่องแล้วเดี๋ยวผมมาสอนใช้นะครับ โอเคครับก็สำหรับวันนี้ครับลิงก์โหลดนะครับก็จะอยู่ใต้คลิปครับก็ไปกดโหลดกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมเข้ามาเล่นในเซิร์ฟผมนะครับพอโหลดตัวเกมมาปั๊บเข้าเซิร์ฟเลยครับปุ๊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 บ ก็สามารถเล่นเซิร์ฟได้เลยนะครับโอเคครับก็สำหรับวันนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมหน่อยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ บุยบุย <laughs> อ้าว